ราศีที่ ต้องเตือนนะครับแล้วก็ถือว่า แรงสุดๆในเดือนนี้ก่อนนะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับก็มีอยู่สองราศีนะครับราศีแรกนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีเมษ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับราศี
เขาเขากับ
แล้วก็ราศีตุลนะครับสองราศีเนี่ยนะครับต้องบอกว่า
อืม
เป็นราศีที่จริงๆผมได้พูดถึงในช่วงปีที่ผ่านมาเยอะนะครับมีคนคุณผู้ชมที่เป็นราศีตุลเคยแบบมา
ค่ะ
เอส เอส มาบอกนะว่าอาจารย์ช้างเกลียดอะไรราศีนี้หรือเปล่านะ ชอบบอกว่า
มีอคติ
ไม่ดีจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของสถิติเรื่องของดวงดาวแต่ต้องบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ค่ะ
ที่ราศีเมษกับราศีตุลจะโดนเตือนในเรื่องแรงๆนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็ต้องฝากไว้ก่อน
ถ้าผ่านช่วงดวงเมืองอันนี้ไปอีกนานไหม
โอ้โหต้องบอกว่าเมษกับตุลเนี่ยกว่าจะกลับมาเจอดาวแรงๆเนี่ยอีกหลายสิบปีเลยนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ จะเรียกว่าส่งท้ายดีไหม
เจอเจอให้มันสุดเจอให้มันสุด
Final Final round
อ่าส่งท้ายอะไรแบบประมาณแบบนั้นนะครับดังนั้นก็ต้องฝากเอาไว้ก่อนนะครับ
เออ
ค่ะมีวิธีแก้ไหมคะ
อืม
ในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับแล้วก็จะถึงแล้วนะคือวันพรุ่งนี้เนี่ย
เป็นดวงเมือง
เป็นเดือนที่มีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอุปราคา นะครับ
อืม
อุปราคาก็คือการเกิดราหูอมอาทิตย์อมจันทร์
อือฮึ
นะครับซึ่ง ในหนึ่งปีเนี่ยนะครับจะมีปรากฏการณ์นี้อยู่ สี่ครั้งด้วยกันนะครับโดยครั้งแรกของปีนี้นะครับก็คือในวันที่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ
เมษายนคือวันพรุ่งนี้
ใช่ วันพรุ่งนี้วันที่หลายคนเนี่ยกำลังเตรียมตัวในเรื่องของการเดินทางกลับบ้านกันนะ
จ้ะ อืม
ค่ะ
ครับหรือบางคนอาจจะยังอยู่เที่ยวต่ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
จะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าราหูอมจันทร์ภาษาชาว
อืม
อืมอืมอืม
บ้านเลยนะฮะ แบบเต็มดวงด้วย
อืม
อมมิดเลยแล้วก็ทับไปที่ดวงเมืองด้วย
อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความแรงที่เกิดขึ้น
อืม เราจะมีการทำอะไรให้มันผ่อนหนักเป็นเบาบ้างในในแง่ของการที่ราหูทับดวงเมือง
สำหรับใครที่ อาจเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับคือต้องบอกว่าผลกระทบแน่นอนครับราศีเมษราศีตุลเนี่ยก็เป็นผลที่เราจะต้องเอาใจใส่ก่อนนะครับบางทีเราไม่ได้เกิดราศีนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปรากฏพี่ที่ขับรถให้
อ๋อ
เมษไปซะตุลไปซะอะไรแบบนี้
อืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างแรกผมว่าสำคัญสุดคือเรื่องการเตือนสติตัวเองนะครับว่าแน่นอนเมาไม่ขับง่วงก็อย่าไปขับนะครับยิ่งในภาวะที่ดวงดาวมันแรงๆเนี่ย
อืม
อุบัติเหตุหรืออะไรมันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นนะครับอย่างที่สองก็คือว่ามันมีเขาเรียกว่าเครื่องประดับบางประเภทนะฮะที่เขาบอกว่าใส่แล้วเนี่ยช่วยป้องกันในเรื่องของคลาดนะครับเช่น
อืม
ราหูอมจันทร์อมอาทิตย์เนี่ยให้ใส่เครื่องประดับที่เป็นสีเงินเงิน เป็นโลหะอะไรแบบนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
การมีแสงแวบๆแบบนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดคลาดนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับและจริงๆในเดือนนี้ยังมีอีกครั้งหนึ่งก็คือในวันที่
อืม อืม
ยี่สิบเก้า เมษายนด้วย
อืม
ค่ะ